คุณมาอัดเพลงอะไรของคุณคุณไม่ได้แต่งขนาดนี้
อ้าวแน่นอนฉันฟีดกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทั้งทีเด้
หรอ ไหนใครว่าแม่ฉันอ้วนจะตบ
จัดการเลย
เออ
ได้ไงตัวจริงเป็นไงบอกเขาสิ
บ่อ้วน บ่อ้วนดอก
ตัวจริงเป็นไงบอกเขาสิ
สิอ้วนมองใดไม่อ้วนไม่อ้วน
สวยไหม
คือคนเนี้ยบอกเลยว่าไม่อ้วนเพราะเขา
พูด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 
เดี๋ยวอะไร เรื่องความสวยน่ะ
เออ
สวยน่ะไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าความน่ารักอะอยู่ตลอดการ
อืม
คนสวยอะอยู่ได้ไม่นาน แต่คนน่าน่ารักอยู่ได้ตลอด
เออ เออ
งั้นบอกเอา
แมนแมนแมน
สิมาหาว่าทำไมพวกนี้อ้วนนี่บ่ได้เด้อห้ามเด้อเขาเรียกว่าคนกินแซ่บเนาะ
สวัสดี FC ผู้ใหญ่บ้านนะคะ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกคนนะคะ
วันนี้มาอัดเพลงอะไรครับ
บ่ฮักสิกักเฮ็ดหยัง
เพลงนี้มัน
ฉันมีความรู้สึกว่าเธอมากักฉันอะไรอย่างนี้ฉันต้องใส่อารมณ์นั้นไป
หึงหวงเหรอหึงหวงเหรอ
เอออารมณ์แบบทำเหมือนหึงหวงแต่ที่แล้ว ที่จริงไม่รู้
เอ๊ะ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 เกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่รู้
มีความหึงหวงเกิดขึ้นเพลงนี้
ต้องรอดูต้องรอดู
เพลงนี้มีความหึงหวงความ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หึงหวงตั๊กแตนเด้
ก็นั่นสิ
เออ
ทำไมอ่ะ มันต้องมีอะไรทุกอย่างแน่เลย
นั่นน่ะสิฉันก็ไม่เข้าใจฉันถึงมาถามเธอในเพลงไง
เนาะ
อืม
ปั๊บเพิ่นมาอัดเพลงเพิ่นมาหลีอัดดึกๆเมียมันนั่นนะเพิ่นก็ไปจัดเต็มขนาดนี้เมื่อนี้พี่มามาเพิ่นจัดเต็มมา
เอาเธอเธอ เดี๋ยว เธอมาคือฝนตก
จริงเหรอ
ฝนตกดินี่
ไม่ใช่เสียงห้องน้ำ
เสียห้องน้ำแม่
แม่นบอก
ใช่
บอก
จะใส่ลายข่อยลายให้มากระไดใส่ลายข่าวหน้าหนึ่ง
เสียงห้องน้ำเสียงห้องน้
เออ
แม่วันนี้แม่ก็คุมอัดหน่อยนะ อะไร ก็ทาร้องหน่อยนะ
เธอ
เสียงค่อยยิ่งเข้าป่าเข้าดงอยู่
เธออย่าว่าจังสันจังสี่เถอะคนคุ้มน่ะ พุ่นหนาทีทางโปรดิวเซอร์พุ่น
อันทั้งสองท่านนะครับ
เออ
ผมเคยมาที่นี่ไหม ผมเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งนะ
เคย
ำว้าว
ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ เคยมาพิอเมริกา
นาน อ๋อโอเค พี่ตุ๊กนาฬิกา
ใช่ใช่
เออ
นานโขแล้ว
เราเจอกันสมัย
ห้าปีแล้วมั้ง
สมัยใช่ใช่
สี่ห้าปีแล้ว
สมัยตอนนั้นเขารวมห้าหนุ่ม
ห้าหนุ่มเดอะบอยเดอะบอย
ใช่
อ๋อ
แบน
ใช่บอยแบนด์
จนนี้จริงไปแล้ว
ห้าหนุ่ม
สมัยว่าท่านมีลูกมีเมียตัวนี้
ใช่ใช่ใช่
สมัยโสดโสดกัน
อุ้
เออสมัย
หมดเลยตอนนั้นอ่ะ
ย
สมัยสดตอนนี้ก็ยังสดอยู่นะฮะ
เอาสิ อุ้ย รีบขายของเชียว
ขายของ
แหม เมื่อคืนเห็นไปออกเดทกับสาวที่ไหนคะ
วันนี้ เพื่อนเพื่อน
เออ
เพื่อนสาวไปเมามอยนั่นนี่นู่น
เออ
เมามอยเรื่อง
อะไรมีเรื่องฉันด้วยเหรอ มีเรื่องฉันด้วยเหรอ
เรื่องเพลงใหม่ เออ
อี นึกว่ามีเรื่องฉัน
ไม่ต้องมีเรื่องหรอกเปิดไปไหนช่วงนี้ก็เห็นทุกคนตั้งกระเตเต็มหมดช่วงนี้เพลงเขากำลังอะไรนะเพลงอะไรนะ
หุ่นนางยักษ์กับเป็นตาฮักอยู่เดี๋ยวนี้เธอต้องเต้นให้ฉันด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะเต้น
ได้
ฉันจะพาเธอเต้นไอ้นี่ TikTok หน่อย
ทำไมจะไม่เต้นล่ะ โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กับผลงานเพลงใหม่
หุ่นนางยักษ์กระทาฮักอยู่เด้อ
เออ
เอาให้ผลให้ไปไหนตะกแตนกลับไปบ้าน
ไม่อันนี้อันนี้ก็เพลงเพลงนี้ก่อนเอาเพลงนี้ก่อน ตอนนี้กำลังคนกำลังเล่นแผ่นเลย
ใช่
อืม
หุ่นนางยักษ์ตาฮักอยู่เด้อฝากด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเพลงคู่ของเรา เรียกเพลง feat เพลง feat
เพลง feat ถ้าคือถือว่าได้รับเกียรติจากพี่ได้ได้รับเกียรติจากพี่ตั๊กแตนนั่นแหละคอยบอกว่าพี่ตั๊กแตนคอยอยากลองพี่น้องสาวดิเปิดสิบาเนี่ยว่าแย่ใจ ได้สิ เดี๋ยวฉันหาเพลงแล้วก็หายไปอีกนะ หายไปนะ
ฉันฉัน ฉันใช้เวลาหาเพลงไง
เออ แล้วก็ไปหาเพลงแบบ
เออ
เออมาได้อยู่แบบว่าเพลงเพลงที่มันเข้ากับผมด้วยแบบว่าเออมันก็น่าจะเข้าที่สุดแล้วแหละมั้งเนาะ
อืม เออต้องเข้าดิ
ไปเลือกเพลงอะไรมาก็ไม่รู้
ไม่รู้แต่ที่แน่ๆผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หึงหวงฉันสุดฤทธิ์เออ
จะเล่นได้ไหมจะจะเล่นได้ไหมนี่ จะเล่นได้ไหมนี่มันมันบทบาทนี้เล่นไม่เป็นเลยนะ
พวน
เพลงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เข้ากับเรา
อุ้ยพอดาราไงเธอดาราที่เล่นจังเลยอ่าฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะคะบอกกักสิฮะสิบอกฮักสิกักเห็นหยัง
โอเคครับ บอก บอหักสิกักเห็นหยัง
เอาไหมเอาไหมบอกฮัก
บอหัก คุณแตนหนึ่งอ่ะซ้อมก่อนนะบอหักสิกักเห็นหยังเลย
เออบอกฮักสิกักเห็นหยังหนึ่งสองสาม
โอเค บอหักสิกักเฮ็ดหยัง
บอกฮักสิกักเห็ดหยัง